เอากินปลาครับ กินปลาครับ กินปลา นี่ครับ เสียวกินมื้อนี้ โอ้ น้ำคือเลิกแท้ น้ำไหลเลย ล้อมแล้วก็หว่านแหเอาบ่ นี่ได้กิน น้ำไหล
บ่ได้ตะ
น้ำมันเลิกโพด บ่ค่อยได้ปานใด ได้ปลาดูตัวหนึ่งมันตาย ตายซื่อเลยในปลาดู
มันเป็นหยังตาย
กาบคาบด่างบ่ ผลงาน พอได้จี่อยู่ พอได้ปิ้งอยู่ เมนูปิ้งผลงาน เดี๋ยวเหอะ ไม่ใช่ปิ้งกิน นี่เราเมนูมื้อนี้
นั่งลง เขาไปลี่อยู่ใต้หอกบ่เป็นนะตา